ก้าวเขา้าสูละดูห้อนย่างเต็มตัวมาคายห้อนด้วยเมนูพิเศษตามฤดูกาลกันดีกว่าเป็นเมนูแนะนําที่สายสมูตี้สมูทใจต้องได้มาลองปันสมูตีน้นุ่มๆออนท็อปด้วยซอสบักไมแบบจุกๆุกดรสชาตินี่ส้มๆมันหวานมันหอมซึ้งใจได้ลองแล้วระวังจะลอง มื่อนี้พวกเขาครูหักนักเลงตอนพามาที่ไอเทคตึกใหม่สั้นหนึ่งจุดพิการกับแมนฮันฟิวคอร์อดีได้ยินว่าทางฮันออกเมนูใหม่กัเลยฝ้ามาจา้าเมนูพิเศษพร้อมเสิร์ฟปั่นสตรอเบอรี่นมสดท็อปปิง้งด้วยซอสสตรอเบอรี่และปั่นบูเบอรี่นมสดท็อปปิ้งด้วยซอสบูเบอรี่แบบเน้นๆรสชาติสมหวานมันหอมซดซื้แอดนี่อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมน้ำกานเพราะว่าทางฮันเพิ่นจะมีเมนูออกใหม่ในทุกๆ3เดือนปั่นสตรอเบอรี่และปั่นบูเบอรี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หหกกกออมมไดด้บโเงแทุคน ส่ท็อปปิ้งให้แบบเน้นเว้าวมาแล้วน้ำลายแตกบอกไว้เลยว่าแอดเองก็เป็นคนที่มากินรสชาติส้มๆมหวานหวานเมื่อมีโอกาสได้มาเจอกับเมนูพิเศษแบบนี้มีว่าจะอดใจไว้จัดไปเลยสิจ้าสีสันและนาตานี่เป็นตแาแซบคักซัมบอาเฉลือเกิดโอ้ยน้ำลายไหลไปซิมกันเลยทางเก้ใหญ่นางเอกซ่องนักเลงตอ่อนเพิ่มมากสีม่วงก็เลยเลือกเป็นปันบลูเบอร์รี่นมสดซอสบลูเบอร์รี่น่ากินหอมหอมรสชาติก็ตามที่บอกไว้เลยส้มๆมหวานหวานมันมันสดซื่นดีเมื่อนางเอกเลือกเป็นปันบลูเบอร์รี่พระเอก คือแอดก็ต้องเลือกเป็นปั่นสตรอเบอรี่อยู่แล้วซอสสตรอเบอรี่นี่จะมีความส้มหน่อยกว่าซอสบลูเบอรี่นิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องรสชาตินี่แซ่บแบ่แพกกันเลยเดอ้อส่วนตัว ager, แอดแล้วมักเบอร์ทั้งสองเมนูจอกได้ก็ได้จัดได้หมดถ้าสดซื้อแวะไปริมลองความแซ่บน้ำกันเดอ้ออยู่ที่้านฟิวคอบจุดพิกัดแมนซันหนึ่งไอเต็กตึกใหม่หน่าประตูทางเข้าเลยจันทร์ถึงสุขเปิด8โมงเช้าห้อน5โมงเชวันเสาร์และอาทิตย์แมนเปิด9โมงเช้าจนห้อนกโมงแแรง